ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ อันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เป็ดจนได้ค่าลูกน้องเงินเดือนนะครับทั้งเดือนนี่ไม่ต้องเสียแรงอะไรเลยที่เหลือจากการขายกาแฟก็เป็นกำไรเก็บเอาไว้เว้ยนี่จะสิ้นเรื่องพอดีนี่นะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel วันนี้แอดมินก็ทักมาอีกแล้วทักมาตอนขายกาแฟลูกค้ากำลังเต็มร้านอีกแล้วนี่มางบ สี่ร้อยแปดสิบ ตอนนี้ Mahjong Ways อัตราการชนะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวไม่รอช้าอัดไปเบ็ดหนาให้ได้กำไรสูงมาปุ๊บวายเขาสามตัวนี่เกินกำไรไปแล้วนี่ยังไงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทเอาละมาปุ๊บรัวมัดใส่กันเลยทีเดียวนี่ไปตีไปพันห้าเลี้ยว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันแม่นจริงๆนี่ตอนนี้ก็แอบลูกน้องเล่นร้านอัวเปิดร้านขายกาแฟนะเอออย่าให้ลูกน้องรู้เด็ดขาดว่าอัวเล่นเกมอะไรเอา แม่งเดี๋ยวติดกันหมดทั้งร้านไม่มีใครทำงานกันเลยนะเออสวัสดีทั้งผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะว่าหลี่เกี่ยวฮวก Channel เจ้าของร้านกาแฟในตำนานเว้ยกาแฟใส่กังชาทั้งดิกทั้งยัง วันนี้ก็จักหนักจักเต็มกัน Mahjong Ways สองกับแอดมินบอกมาอัตราการชนะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว อ่าเราลือรู้แล้วไงว่าอัตราการชนะอะไรเท่าไหร่ก็ไปกลางไล่อยากลิงก็ไปกลางไล่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยแค่สมัครกันมานี่จากเว็บ pg มาเปิดกันเองเลยตรงนี้สมัครครั้งแรกก็รับโค้ดและโบนัสกันไปเลยนี่ สองพัน กว่าบาทโอ้ยนี่ไม่ต้องโค้ดโบนัสหรอกมันน้อยกว่าที่มันแตกอยู่ตอนนี้อีกบอกไงเออแล้วแอดมินก็จะพาเข้ากลุ่มนำเล่นนี่บอกอัตราการชนะนะกลุ่มนำเล่นว่าเกมอะไรกำลังจะแตกโบเซนโบนัสสูงกันมั่งนะก็เหมือนกับตอนนี้บาจองเวสองเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวยังไงวายนี่ชอบมากเลยวายสามแถวสองพันสี่นี่วายสามแถวสองพันสี่นี่หมายเก้าร้อยยังไงคูณท่ายังไงเออยังมากันอยู่นี่มาเต็มดอกหน่อยดิ นี่ ว่าไม่เคยเปิดลายเสียงใครเลยนอกจากแอดมินค่าย pg เนี่ยเออตู่ดูดิ้งขึ้นมามีลุ้นยังไงก็ได้ตังค์บอกให้กันตรงๆกลางไปเลยมาไม่รอช้าเว้ยแม่งเอ้ยลูกค้าก็เต็มร้านตอนนี้ร้านกาแฟคงก็เยอะแยะไหนลองทำรอบดูซิจะมีมาให้อีกหรือเปล่ามา อ่าฝากกันด้วยกับกิจกรรมใหม่นี่อ่าหลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สด pg นะเออมาติดตามกันเลยนี่สามพันเจ็ดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออนั่นแหละขึ้นหมื่นไปเดียวดูสิ เบ็ดหนากำไรสูงนี่ อ่าถ้าเกิดใครนี่ชอบเล่น อาร์ โอ วี ก็มาเล่นกันได้กับหลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สด pg นะเออสองทุ่มของทุกวันกันเลยนะเออใครเล่นกับหลี่เกี่ยวฮวกจะหนึ่งหนึ่งหรือเป็นทีมก็ได้ชนะหลี่เกี่ยวฮวกหรือเล่นกับหลี่เกี่ยวฮวกก็รับโค้ดกันไปเลยอ่าสำหรับใครไม่เล่น อาร์ โอ วี ก็ไอ้นี้กลางไล่นะเออเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้อยากให้หลี่เกี่ยวฮวกเล่นเกมไหนนี่ขึ้นมาหมื่นหนึ่งโอ้ยพูดเปื่อนเปื่อนอยู่ดีๆก็แตกอะไรกันครับเนี่ยเออมันต้องแบบนี้สิวะเออก็หลี่เกี่ยวฮวกก็จะแจกโค้ดตลอดทั้งไลฟ์สดสองชั่วโมงจากสองทุ่มถึงสี่ทุ่มตรงเลยนะเออและกิจกรรมดีลีแจกโค้ดตลอดทั้งไลฟ์กันเลยทีเดียวตอนนี้ดูจากนี่ทุนน้อยๆมาหมื่นเก้าเอาละคูณหน้าอีกทีสามปังเจกนี่เบรกทีละห้าร้อยนี่มันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เป็ดจนได้ค่าลูกน้องเงินเดือนนะครับทั้งเดือนนี่ไม่ต้องเสียแรงอะไรเลยที่เหลือจากการขายกาแฟก็เป็นกำไรเก็บเอาไว้เว้ยนี่จะสิ้นเรื่องพอดีนี่ได้ตั้งใจการลูกน้องแล้วเว้ย เล่นได้เสร็จแล้วก็พอใจแล้วก็หยุดกันนะครับอ่าอ่า สำหรับวันนี้เนี่ยก็แตกกันไปที่เรียบร้อยเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามกันไว้ให้ลีลีสำหรับวันนี้หลี่เกี่ยวฮวกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ